ครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายตลาดนัด อำเภอศรีบุญเรืองนะครับเด้อ ตรงกับวันอังคารครับผม ทุกวันอังคารครับผมมื้อนี้กับวันที่ 21 ครับผมมิถุนา 2565 ครับผม เดี๋ยวบ่าวโจจะพาไปสอบถามกับเจ้าของควายด้วยครับเด้อไปเลยครับครับผมมาชมโคมแรกเลยครับผมครับ อันนี้เป็นแม่ลูกบ่ครับ
ครับผม
เป็นแม่ลูกเด้อครับเด้อลูกผู้ลูกแม่ครับเนี่ย
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่เป็นลูกของพ่อได้เนาะครับ
ซุปเปอร์ครับ
ลูกซุปเปอร์นะครับเนาะนี่ครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับเด้อแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
138
138โอ้ ปาน140ว่ะ นี่ครับผมแข้งขาดีนะครับเด้อ ลูกก็แข้งขาดีครับผม
ครับ ได้มาพ่อ
นี่ครับผมควรหามเงินหามทองครับ ลูกซุปเปอร์ นี่ครับผม แต่ว่าแม่เพิ่นอยากหางแซมนะครับเด้อนี่ครับผม สูง138อยู่ในท้องนี่ผสมยังไปครับเนี่ย
ผสมซุปเปอร์เหมือนเดิมครับ
ผสมซุปเปอร์เหมือนเดิมนี่นะครับ
มีใบมีหลอดครบครับ
มีใบมีหลอดครบด้วยครับเด้อครับผม อันนี้ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย
ตัวที่3ในท้องครับ
ตัวที่3ในท้องนะครับเนาะ เขาจะเปิดไปเท่าไหร่ครับผม
14,500 ครับ
145,000เอาใบนี่เป็นใบของลูกหรือแม่นะครับ
ของแม่ครับ
ใบของแม่นะครับเนาะ ได้จักเดือนแล้วเนาะครับเนี่ย
เข้า8 เดือนแล้วครับ
โอ้ท้องที่เขา8 เดือนแล้ว
ครับรับประกันท้อง
รับประกัน รับประกันเนาะครับเนาะบ่รับประกันตั้งแต่หางเนาะครับเนาะเพราะว่าหางเพิ่น
ครับมีหางแซมขาวหน่อย
มีหางแซมขาวด้วยครับเด้อตัวนี้เป็นลูกซุปเปอร์ครับมีใบมีหลอด ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ครับผม
เบอร์
091-806-5873
ควายเขาอยู่ไสครับผม
พิษณุโลกครับ
พิษณุโลกโอ้โห หมาไก่ด้วยครับเด้อ 145,000ครับผม นี่เด้อครับเด้อหาง ถ้าว่าตามแล้วก็หางดอกแล้วครับผม
หางดอก
ราคาเขาก็ต่อรองได้ลูกนี่สูงนะครับเด้อ ลูกได้ประมาณ1 ปีแล้วไปครับนี่เข้าปีเลย
9 เดือนครับ
9 เดือนกว่าเด้อครับเด้อนี่ครับผม โอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ
ครับผม
ครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นโคมแม่ลูกเด้อครับเด้อ แม่นี่สูงเท่าไหร่พ่อ
145 46ครับ
145 46ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ลูกเรือตัวที่3ครับท้องเหรอครับ
ลูกตัวที่3คาท้องอยู่ในท้องนี่
เปลี่ยนไปไล่ดากไว้แล้วเนี่ย
ผสมพ่อยังไว้
ผสมท้องเอกครับ
เจ้าทองอีกมีใบมีหลอดนะครับเนาะ
มีครับ
นี่ครับผม
ที่หน้ารถครับ
เบื้องบันไทยด้วยครับผม146ลูกตัวนี้เป็นลูกของพ่อเลยครับ ลูกขุด ลูกขุนศึกครับผมเบิ่งครับผม โอ้ สูงใหญ่ดีนะครับเด้อ เปิดไว้หลายปานใดครับผม
403,000ครับ
430,000
ครับผม
มีเบอร์โทรศัพท์บ่
นี่ครับ
เอาเบอร์นะครับผม
088 720 8713ครับ
เปิดไว้ 430,000
แม่ท้องได้3 เดือนครับ
แม่ท้องได้3 เดือนนะครับเนาะ รับประกันทุกอย่าง
ครับผม
มีใบมีหลอด ตัวลูกเนี่ยมีใบปะครับผม
บัวครับลูกวิ่งไปครับ
ตัวลูกบ่มีนะครับเด้อนี่ครับผม146โอ้ นี่แหละครับผม โค้งสั่งไงดีครับผมเอา มันๆเด้อครับเด้อ
ครับผม
นี่แหละครับผม
มา
แม่ลูกเด้อครับเด้อครับผม อันนี้ลูกผู้หรือลูกแม่แม่ ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อครับผมนี่ครับผม ลูกของพ่ออะไรแม่ พ่อเป็นลูกพ่ออะไรนะ พ่อบ้านๆเด้อครับเด้อ นี่ครับโอ้ยขวัญดีครับผม มึงเด้อครับขวัญแม่เบิ่งหน้าเบิ่งตาด้วยแม่นี่สูงหลายปานใดครับแม่137เด้อครับเด้อ อยู่ในท้องเขาผสมหยังไว้ เบิ่มพันล้านครับผม <coughs> เอาเบอร์โทรศัพท์นี่ป่ะ093 089 0223ขอบคุณพ่อนั้นเนาะครับเนาะ ควายเฮาอยู่บ้าน นาลาดเด้อครับเด้อ100,000เท่าไหร่ก็130,000นะครับเด้อราคาเขาก็ต่อรองได้ นี่ครับผม ควรก็ดีนะครับเด้อควรตกส่วง นี่ครับผมเกี่ยวกับน้ำเบียร์ครับผม FC ครับ รับประกันทุกอย่างเนาะคุณพ่อเนาะ ครับผมเอามันๆเด้อครับเด้อครับ นี่นะครับเด้อแม่ลูกอันนี้เป็นลูกแม่ป่ะครับเนี่ย
ลูกตัวแม่จ้ะลูกท้องใบ
เป็นลูกท้องใบครับมีใบมีหลอดป่ะ
ครบจ้ะ
มีใบมีหลอดครบด้วยครับเด้อครับ แม่นี่ผสมเจ้ามณีแดง ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกสองตัวแล้วจ้ะ
ลูกสองตัวครับผม ความสูงเขาสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
137จ้ะ
137ด้วยครับ FC ครับผม นี่ครับผมเนื้อหนังดีครับผมอ้างดี นี่เลยครับเด้อ เบื้องบันทาย นี่ครับผม แม่ลูกครับผม ลูกทองเอก
ลูกท้องใบ
โอ้ลูกท้องใบ
จ้าลูกคอท้องใบ
ครับผมเปิดไว้หลายเป็นไงครับ
เปิดไป220,000จ้ะ
220,000ขอเบอร์โทรศัพท์หนะครับพี่
087
087
1105
1105
109
109ควายเขาอยู่ไสครับ
อยู่ไอ้อำเภอประจักษ์จ้ะอุดร
อ๋ออยู่อุดรนะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม คันเพิ่นแยกได้บ่ครับนี่
ได้อยู่จ้ะ แยกกันแยกให้อยู่แม่ท้อง
นี่นะครับผมเอาโอเคนะครับเด้อครับมันๆครับผม นี่นะครับเด้อมาชมของถูกครับผม ตัวผู้ตัวแม่เนี่ย
ตัวผู้ครับตัวผู้ หาเงินหาคำ
นี่นะครับผม ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวละ12,500
ตัวละ12,500ครับ ตัวผู้เปิดเลยเตะ
ตัวผู้ก็ต้องหาตัวครับ
นี่ครับ ใส่หาตัวพร้อม
สองตัวหนึ่งทั้ง
โอ้
เอาลงมาสามตัว
ตัวละ
2,500
12,500นี่เด้อครับเด้อผู้ใด อยากเอาไปเลี้ยงครับผมเป็นตัวผู้เบิด
แม่น
ทอกันเบิด
พอกันเพิ่ม
นี่ครับตัวหนึ่ง ว่ามันลูกแม่เดียวกันออกมาเบิด ผู้ใดครับผมอยากเอาไปทิมไปให้ไปนาเด้อครับเด้อ นี่ครับผมราคาบ่แพงเกษตรกร คือครับรุ่น
เออ
12,500เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
080-173-9612 ครับ
ครับผมไว้เฮาอยู่อั่น
หนองบัวลำภูครับ
เหยียบ นี่ครับผม ไว้อยู่หนองบัวลำพูนี่นะครับเนาะ ราคา12,500เด้อครับเด้อราคาเขาต่อรองได้จักหน่อยบ่เนี่ย
ต่อได้ครับต่อได้
ครับผมโอ้ย นี่เด้อครับเด้อมองได้หญ้าหลายๆก็มาเอาไปไว้น้ำกันนะครับ นี่ครับผม
เจ้าของข่อยยังขาดทุน3,000ก็ข่อยยังบ่ว่า
จมอย่างคุณพ่อ
จมแค่ขาด
โอ้ยพ่อข่อยไปขาดทุนว่าซั่นว่า
แยกกันดังนี้เด้อหัวหน้าเอ้ย
โอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ นี่ครับผมเป็นควายดอนนะครับเด้อ สะอาดดีนะครับเด้อบอกตรงเลยครับผมสะอาดดีแทบจะบ่มีจุดเลยครับเนี่ย แต่ว่ามีแต่ขี้ตมครับเพิ่นบ่ได้อาบ ความสูงนี่ฮอด130บ่ครับ
ว่าท่านได้วัดครับ
บ่ทันได้วัดเด้อครับเด้อ มันเป็นแม่มันหรือว่าจังไดครับ
มันเสียทับได้2 เดือนนะครับ
ครับผมเอาเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
77,000ครับ
77,000ราคาเฮาก็ต่อรองได้เนาะครับเนาะ นี่ครับผม เว้าเลี้ยงว่าควายนั่นสะอาดครับพวกครับเหลียวเบิ่งฮอดแทบจะบ่มีจุดเลยล่ะ แต่ว่ามีแต่ขี้ตมเพิ่นบ่ได้อาบน้ำมาครับนี่เพิ่น
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติตัวนี้เป็นแม่มันบ่ครับ
แม่มันครับ
ผู้ปั่นหมู มึงรู้ล่ะ
ครับ10 กุมภารับประกันให้
ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ครับ
ว่ามันหมูด้วยครับเด้อ หมูนี่
มังกรขาวไว้
ท้องจักเดือนแล้วครับเนี่ย
หมอมน้อยเป็นผู้อำล่วงเองหมอมน้อยเป็นคนแก่แล้ว
ประกันท้องมาครับเนี่ย
ประกัน
รับประกันเลย โอ้ปั่นหมูนะครับเนี่ยเบิ่งไข่ด้วยครับหมุนตึกเลยครับผม
สูง138
มังกรขาว สูง138นะครับเนาะ นี่ครับผม
มีใบ
เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
080
080
184
184
2362
2362
ครับ ไว้อยู่อำเภอสีชมพู
อยู่กับอยู่สีชมพู
อยู่สีชมพูครับ
ครับผม มันๆนะครับเด้อ นี่ครับเปิดไปเท่าไหร่ก็
150,000
150,000หยัง
150,000
150,000
ครับ
ครับผมราคาเขาก็ต่อรองได้นะครับเนาะนี่ครับผม
รับประกันเลย
ครับผมโอเคเด้อครับเด้อมันๆครับผม
ครับ
ครับผม นี่เด้อครับเด้อ แม่ลูกที่แม่
จ้าแม่ลูก
แม่ลูกครับผมลูกแม่ผมสูงเท่าไหร่แม่เนี่ย
แม่เขาสูง136จ้ะ
136นี่ครับผม มันคือเขาแหลมแต่แม่นั่นก็เลย นี่ครับผม ลูกแม่เนาะครับเนาะ
จ้า
ใกล้สูงพอแม่แล้ว นี่ครับผม
ลูกเขาเป็นลูกหยกมงคลจ้ะ
ลูกหยกมงคลมีใบมีหลอดไหมครับ
มีจ้ะเอกสารครบ
มีใบมีหลอด
เอกสารครบ
อยู่ในท้องเขาทับพ่ออย่างไรครับ
ชอบควายอย่างก็ละเพชรซำยางจ้ะของพ่อ
เพชรตำยางนะครับเด้อ
ของพ่อบุญ
ครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
062
062
892
892
1045
1045ครับผม
สนใจโทรได้จ้ะ
ครับผมแม่อ้อยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ไว้เขาอยู่ใส่ครับผม
อยู่ชุมแพจ้ะ
อยู่ชุมแพเด้อครับเด้อ เปิดไว้เท่าไหร่ก็200,000
220,000
220,000
ต่อรองได้
ครับผมโอเคครับผมมันๆเด้อครับเด้อ นี่เด้อครับเด้อเปิดเป็นคูณบ่นี่
ครับ
แม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
250,000
แม่นี่เปิดไว้250,000ท้องพ่อได้ครับนี่
เบิ้มจูเนียร์ครับ
เบิ้มจูเนียร์นะครับเด้อ
ใกล้คลอดแล้วครับ
ปั่นหมูครับผมเบิ่งด้วยครับ เบิ้มจูเนียร์ ท้องจักเดือนแล้วครับนี่ ใกล้แล้วนะครับเนาะ
ท้องผ่านแล้วเอา หมอเคียนมาตรวจ
หมอเขียนนะครับเด้อ โอ้ ผ่านแผ่นเปลี่ยนไป200,000เท่าไหร่ก็
ท้อง250,000
ห้อง250,000นะครับเนาะ
ก็ได้คือเก่า
ราคาเขาต่อรองได้ครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
092
092
605
605
4678ครับ
ครับผม ตัวนี้เด้อครับนี่
เปิดได้13ครับ
นี่ครับผม นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาด้วยครับผม
ไว้หน่อยๆครับ
เปิดไป13นะครับเนาะเป็นลูกของพ่อเลยเนาะ
ท้องกลมครับนี่ครับกลม
ลูกกลมความสูงประมาณเท่าไหร่
130กว่าครับ
130กว่าเด้อครับเด้อ แม่นี่เปิดไว้250,000
ครับผม
แม่นี่เปิดไว้ 130,000นะครับเด้อ
130,000
โทษด้วยครับคุณพ่อแป๊บนึง นี่ครับเบื้องบันไทยด้วยครับผม เหยียบหางเขาเด้อ นี่ครับผม เปิดไป130,000อยู่คุณพ่อ
เปิดได้130,000
130,000
แม่ลูกต่อร่างไหนคือเก่า
ครับผม ราคาของก็ต่อรองได้ เอาโอเค
เอาไว้ทั้งพูดตา
ฮะพ่อใบ มันเด้อครับเด้อ นี่เด้อครับเด้อเป็นควายแม่สาว นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อเปิดไปหลายเป็นไงครับเนี่ย
นั่นถามมันรวด
เปิดไปเท่าไหร่คุณพ่อ
บ่รู้จักทุนไหม
เปิดเท่าไหร่กับพ่อ
55,000
55,000เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับเนี่ย
พูดเอาน้ำคนรวด
เบอร์เก้านะครับ
เบอร์
เบอร์เก้าละ
เอาบอกไหม
092
092
605
ครับ
4678ครับ
ครับผม55,000เด้อครับเด้อนี่ครับผม ผู้ใดสนใจครับผมกิ้งกลางสอบถามได้เลยครับผม
เนี่ยเวลาหน้ามันหา
นี่ครับ เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อเอาโอเคครับผมมันๆเด้อครับเด้อ นี่ครับผม นี่ครับผม เป็นกล้วยดอนนะครับเนาะแต่ว่าก็คือ เป็นจุด เขาเอิ้นว่าไงนะจุดบ่
ครับครับเป็นจุด
ครับผมตาเพิ่นเป็นหยังครับเนี่ย ตาเพชรบ่
ครับผมเขาเรียกกล้วยตากเพชรครับ
โอ
ทั้งส้องข้างครับ
เป็นทั้งสองข้างเด้อครับเด้อ เปิดไว้หลายเป็นเด้อครับนี่
อันนี้ราคาบอท่านนี้ครับจังว่ากัน
โอ้ครับผม
เดี๋ยวกลับบ้านก่อน
นี่ครับผมเราเฉียวกลับบ้านเด้อครับเด้อ เป็นควายตาเพชรครับผม นี่ครับ เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยให้
087
087
214
214
7286
ครับผม7286ครับผมควายเฮาอยู่ไสครับนี่
จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยครับ
หนองบัวลำพูเป็นของแปลกเด้อครับเด้อ ราคาก็ค่อยว่ากันเนาะครับเนาะคือบ่ได้เว้าราคาแต่ว่าจากไทย FC ได้รับ เบิ่งครับผม
แล้วก็ซื้อมาได้
ครับผม
แล้วก็เอามาได้
ควายนี่ได้ประมาณจากปีหรือประมาณนี่
ประมาณ 3-4 ปีนี่ครับ
3-4 ปีเด้อครับเด้อ มาชมตัวจริงได้ครับผม ของแปลกครับผมเป็นตาเพชรทั้งสองข้างเลย โอเคครับผมมันๆครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
นี่แหละครับผมแม่ลูกนะครับเนาะ
ครับ
เป็นลูกของไพพ่อใดครับเนี่ย
เบิ้มพันล้านครับ
มีบ่อใบ
หมีใบครับ
มีใบมีหลอด
ครับ
ความสูงเท่าไหร่พ่อ
130กว่านี่แหละครับ
130กว่าเด้อครับเด้อแม่นี่ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
สองตัวครับ
อยู่ในท้องนี่ โอ้ท้องว่างอยู่ครับเพราะว่าเลี้ยงลูกน้อยนะครับเนาะ
ครับ
เขาเปิดไว้หลายเป็นเลยครับผม
เปิดไป15ครับ
150,000ครับผมเบิ้งหางด้วยครับผม เหรียญนี่ให้เนาะ
ถ่ายไป ถ่ายแม่น
ถ่ายไปแล้วครับผม เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
091
091
779
779
5464
5464ควายเฮาอยู่ไสครับผม
อยู่หนองนาคำครับ
หนองนาคำนี่นะครับลูกเบิ้มพันล้านมีใบมีหลอด นี่ครับผม
ครับขี่รถไกลเห็นรถได้
18 มือ
จ่ายแบบนี้นะครับผมหาที่รัดโลกก็จะออก
ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้ครับได้ครับได้ ครับครับ
โอเคนะครับเด้อมันๆครับผมครับ
ครับผม
เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
087-854-8291
ครับผมควายเฮาอยู่
น้องปลาขาว
ครับผมน้องปลาขาวหนองบัวลำภูเด้อครับเด้อ 77,000หาโอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ นี่ครับผมคอใหญ่คอตันดีครับผม ผู้ใดสนใจนะครับกิ่งกลางสอบถามเพิ่นได้ อยู่หนองปลาขาวเด้อครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาดี ครับผม หาโอเคครับ นี่ครับผม ตัวนี้เป็นลูกของผู้ใดคุณพ่อ
เบิ้มครับ
ลูกเบิ้มพันล้านเนาะครับเนาะ ความสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
บ่รู้ครับคุ้ยว่าท่านได้ชนกำลังสิชนปีครับ
ประมาณจากปีครับผม กำลังสิสนครับผม สนขวบนะครับเนาะ
กำลังสิชนไปหน่อยอยู่ครับ
เขาเปิดไว้
150,000ครับ
ครับผมเบิ้งหน้าเบิ้งตาด้วยครับครับผม หัวโหนกนู้นดีครับผม ลูกเบิ้มพันล้านครับ เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
080-151-3719
ครับผมของคุณพ่อน้อยเนาะครับเนาะ
ครับ
ไว้เฮาอ
อยู่ขอนแก่นครับ
ยู่ขอนแก่นครับผมมีใบมีหลอด
ครับ
ลูกสาวเบิ้มพันล้านครับผม โอเคครับคุณพ่อมันๆนะครับเด้อ
ครับสมพรปาก
ครับผม สวัสดีครับคุณพ่อครับ ครับผม ตัวนี้เป็นแม่ลูกบ่พ่อ ได้ลูกมาจากตัวเดียวคุณพ่อแม่น ซีในท้องนี่มีบ่
ก็จะเลื่อนในท้อง
มีใบมีหลอดนี่ครับผม ความสูงเท่าไหร่ครับ
138 39
103มันก็สิบ่เต้นฮอดหรอกคุณพ่อเพราะว่ามันท้องแก่แล้วครับผม ท้องได้เดือนแล้วเนี่ย8 เดือนนะครับเด้อ นี่ครับผมแม่ลูกบ่พ่อ เป็นลูกภูเนาะ นี่ครับผม ลูกสร้างอุดรครับผมมีใบมีหลอดบ่คุณพ่อ นี่ครับเด้อ เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผม ผู้ใดสนใจครับกิ่งกลางสอบถามคุณพ่อแล้วได้ นี่ครับผม
มักแม่เอาแม่มักลูกเอาลูกแยกได้
คันบ่เอาลูกก็ได้ นี่ครับผมพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย230,000ครับผม ขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยคุณพ่อ
0652677912
พ่อแม็กเนาะครับเนาะครับผม พ่อแม็กบ้านผือเด้อครับเด้อนี่ครับผม ผู้ใดสนใจครับ230,000เป็นพ่อ โอเคครับคุณพ่อมันๆนะครับเด้อ ครับผม นี่เด้อครับเด้อแม่ลูกครับผม ลูกดอนลูกเผือกเนาะครับเนาะ อันนี้ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเด้อครับเด้อเบื้องหน้าเบื้องตาครับผม ลูกแรกครับ อันนี้เป็นลูกของพ่อไหนเนาะครับเนี่ย ลูกจ่าฝูงนะครับเด้อเป็นลูกแม่เนาะครับเนาะ นี่ครับผม เปิดไว้เท่าไหร่ครับผมเนี่ย
เปิดไว้57ครับผม
57,000ราคาเขาต่อรองได้เนาะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
099 412 5419ครับ
ครับผม
แอดดี้บ้านผือ
แอดดี้บ้านผือเด้อครับเด้อกิ่งกลางสอบถามได้53,000
57,000ครับ57,000
57,000ครับผม ว่าติดต่อให้อัตโนมัติเลยครับผม โอเคครับมันๆนะครับเด้อ ครับผม นี่ครับผม ตัวนี้ตัวต่อไปเป็นควายแม่สาวเด้อครับเด้อ ตัวนี้เป็นลูกของพ่อเด่นเนาะครับ
เจริญครับ
ลูกเก้าเจริญ อายุประมาณจากปีแล้วนะ
13ครับ
13 เดือน นี่ครับผม หัวโหนกนุ่นดีครับเด้อครับหัวหมอท้องนะครับเด้อ นี่นะครับเด้อ อันนั้นเจ้าสนามเด้อครับนั่น นี่ครับผม ผู้กองครับผมเจ้าสนาม ตัวนี้ลูกสาวเก้าเจริญเนาะครับเนาะเปิดไว้หลายเป็นไดครับผม
11ครับ
110,000ราคาเขาก็ต่อรองได้เนาะครับเนาะความสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
126
126 27
ปีหน้าฮอด140
ปีหน้าครับผมฮอด140เพิ่นว่า นี่ครับเบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อ รับประกันทุกอย่างบ่ครับเนี่ย
ทุกอย่างเลยครับ
ครับผมขาตกขาตอนหางดอกเด้อครับเด้อเอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับ
082ครับ105 1028ครับ
ครับผม ห้อยตุนนะครับเด้อ อุดรธานีมีใบมีหลอดบ่ครับเนี่ย
ครบครับครบ
ครบทุกอย่างนะครับเด้ออัตลักษณ์ครบทุกอย่าง โอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ
ขอบคุณครับ
ครับ นี่ครับผมเปิดไว้12นะพ่อเนาะ
12ครับ
ครับผมจับเบิ้งเนี่ยพ่อ เบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับเด้อ ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ชัดเจนเด้อครับเด้อครับผม ความสูงเท่าไหร่คุณพ่อ
บ่ได้วัดเลยครับ
ประมาณ133 34ไปหาเนี่ยนะครับ เบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อครับผม ไทยเปิดดีครับ มันมีตำหนิเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่มีครับบ่มีบ่มี
นี่ครับผม120,000ราคาเฮาก็ต่อรองได้ครับผม
ค่าต่อรองได้ครับ
<coughs> ขอเบอร์โทรศัพท์นะคุณพ่อ
064
ครับ
872 7435ครับ
ครับผมเปิดไว้120,000
ครับผม
ครับผมควายเฮาอยู่ไสคุณพ่อ
อยู่ขอนแก่นนี่ครับ
อยู่ขอนแก่นนะครับเด้อนี่ครับผม
ใจโทรมาเลย
ครับ ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามพ่อพ้นได้นะครับเนาะ
ใจโทรมาเลยครับ
ครับผมโอเคครับคุณพ่อมันๆนะครับเด้อ
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อเปิดไปเท่าไหร่คุณพ่อ 65,000ครับผมความสูงนี่ก็ ประมาณ135นะพ่อเนาะ ครับ นี่ครับผมคนดี เอาเบอร์โทรศัพท์นี่คุณพ่อ
เอาเบอร์น้ำพ่อใหญ่นั่นก็ได้
เบอร์
บอกเลย
064
พ่อจำไม่ได้หรอกโทรศัพท์
872
872
7435
748
064
ทุกเวลาอยู่น้ำกัน
เอาไหม064 872 7435ครับ
ครับผมโทรสอบถามคุณพ่อได้นะครับเนาะ
โทรได้เลยครับ
65,000
65,000
นี่ครับผม ผู้ใดสนใจเลยครับเด้อ โอเคครับคุณพ่อมันๆนะครับเด้อ ครับ
เนี่ยเพิ่นว่ามันควร
นี่ครับผม แม่ลูกลูกแม่
ครับลูกแม่ลูกแรกครับลูกสองในท้อง
ลูกสองเขาทับพ่ออย่างไรครับ
มันเป็นพ่อคุ้มฝูงครับ
พ่อคุ้มฝูงนะครับเด้อ เปิดไว้เท่าไหร่ก็
75
75,000เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
091 718 9366ครับ
ไว้ห้องอยู่ใส่ครับ
อยู่กุดจับครับ
อยู่อำเภอกุดจับอุดรนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ
ลูกสองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้องครับผม อยู่ในท้องนี่คือผสมเรียบร้อยติดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
นี่ครับผมประกันเลยนะครับเนาะ นี่ครับผมโอเคครับผมมันๆครับผม นี่ครับผม แม่ลูก
แม่ลูกครับผม
67,000
ลูกตัวเมีย
นี่นะครับ นี่ครับผม ขวดแม่บุญลูกขวดน้อยๆแม่ขวด นี่ครับผม นี่ครับผม เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
086-983-6548
ครับผม
พ่ออ้วนชุมแพครับโทรมาได้เด้อ
ครับผมราคาเท่าไหร่ก็
เปิดไว้67,000ครับ
67,000
ต่อรองได้
แม่นี่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่
134 35เนี่ยแหละ
ครับผมนี่นะครับเด้อแม่ลูกลูกแม่อย่างดีครับผม โอเคครับผมมันๆเด้อครับเด้อ ครับ นี่นะครับเด้อแม่ลูกครับผมแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
ประกันกัน138ครับ
ประกันไว้138เด้อครับเด้ออันนี้ลูกสาวที่นี่ ลูกสาวแม่ลูก แม่กับมัน
มงคลครับ
มันยังก็
ยกมงคล
ยกมงคลครับผม เขาเปิดไว้หลายปานใดครับ
25ครับ
125,000เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เบอร์โทรศัพท์ก็โทรศัพท์เสียตรงนี้
โอ้ยอันที่เพิ่นประกาศหามื้อเช้านี่ติ นี่นะครับผม โทรศัพท์เสีย <laughs> โอเคครับผมว่าเป็นหยังกันตนะ เอาเบอร์ได้พ่อบอกไหม
เบอร์พ่ออ้วนก็ได้ 086
ครับ
983 6548 ครับ
ครับผมค่อยมาน้ำกันเนาะครับเนาะนี่ครับผมนี่ครับ100,000เท่าไหร่ก็
25,000ครับ
125,000ครับผม โอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ ครับ
ท่านดันบ่เวียงหรอก พี่น้องก็สิว่าสิเปิดแล้วว่าแม่น
นะครับ FC ครับผม พระจันทร์กาเท่านี้นะครับเนาะ นัดหน้าในบ่าวโจจะพามาชมอยู่ครับผม พระจันทร์กาเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมสวัสดีครับ